สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวโดยกองบัญชาการกองทัพไทยวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ครับผมและทีมงานก็มีเรื่องราวข่าวสารมาอัปเดตพูดคุยให้กับคุณผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ กระทรวงวัฒนธรรมครับนำคณะผู้แทนไทยร่วมมหกรรมวัฒนธรรมเส้นทางสายไหมนานาชาติตุนหวงครั้งที่แปดในฐานะประเทศเกียรติยศ ณ มณฑลกานซู่สาธารณรัฐประชาชนจีน นำเสนออัตลักษณ์ไทยผ่านศิลปะการแสดงและมรดกทางภูมิปัญญาวัฒนธรรมที่ขึ้นบัญชีมรดกโลกสู่ยูเนสโก สร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมกว่า เก้าสิบ ประเทศ ตอกย้ำพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยและความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมไทยจีนบนเวทีโลกครับ นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเปิดเผยนะครับว่าตนในฐานะผู้แทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมคณะผู้แทนไทยเข้าร่วมพิธีเปิดงานมหกรรมวัฒนธรรมเส้นทางสายไหมนานาชาติตุนหวงครั้งที่แปด ณ ศูนย์ประชุมและนิทรรศการนานาชาติตุนหวงมณฑลกานซู่สาธารณรัฐประชาชนจีนโดยมีผู้นำรัฐบาลจีนผู้แทนกระทรวงวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวจีนผู้ว่าการมณฑลกานซู่เอกอัครราชทูตและผู้แทนจากกว่า เก้าสิบ ประเทศเข้าร่วมอย่างคับคั่งนะครับ ทั้งนี้ครับนายประสบยังกล่าวต่อนะครับว่าโอกาสนี้ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมครับหัวหน้าคณะผู้แทนไทยและรองผู้ว่าการมณฑลกานซู่มิสเตอร์หวังบิงผู้แทนมณฑลกานซู่ได้ร่วมเป็นประธานเปิดคูหาประเทศไทยอย่างเป็นทางการซึ่งปีนี้ประเทศไทยได้รับเกียรติจากรัฐบาลจากประชาชนจีนนะครับเชิญให้เกียรติเป็นประเทศเกียรติยศในการเข้าร่วมงานในโอกาสที่ครบรอบความสัมพันธ์ทางการทูต ห้าสิบ ปีไทยจีนโดยคูหาประเทศไทยจัดแสดงภายใต้แนวคิด The Miracle of Faith ซึ่งมีแรงบันดาลใจจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามและวัดอรุณราชวรารามนะครับจัดแสดงนิทรรศการการถ่ายทอดศิลปะประเพณีและภูมิปัญญาไทยพร้อมจัดแสดงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมที่จับต้องได้ ห้า รายการที่ขึ้นกับบัญชียูเนสโกนะครับได้แก่โขน โนรา นวดไทย ประเพณีสงกรานต์และอาหารไทยอย่างต้มยำกุ้งอันสะท้อนเอกลักษณ์ไทยอย่างแท้จริง ทั้งนี้ครับท่านปลัดยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าไฮไลท์ของงานมีการแสดงและกิจกรรมอื่นๆนะครับได้แก่การแสดงโนราจากภาคใต้ที่งดงามวิจิตรการจำลองบรรยากาศสงกรานต์ที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนานการแสดงโขนโดยสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์รวมทั้งกิจกรรมสาธิตและการต้อนรับแบบไทยที่สร้างบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมทั้งชาวจีนและนานาชาติทั้งนี้ครับยังกล่าวอีกนะครับว่าผู้แทนมณฑลกานซู่และผู้เข้าร่วมงานต่างชื่นชมและประทับใจ ในการจัดแสดงของไทยว่าเป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่สำคัญ สะท้อนความงดงาม ประณีต และร่วมสมัยของศิลปะวัฒนธรรมไทย พร้อมยกย่องโขนโนรา และกิจกรรมสงกรานต์ว่าเป็นมรดกที่น่าภาคภูมิใจ และสร้างความประทับใจอย่างยิ่ง การร่วมงานในครั้งนี้ครับ ไม่เพียงแต่จะเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยสู่สากล แต่ยังตอกย้ำบทบาทของไทยในฐานะผู้นำด้านซอฟต์พาวเวอร์และเศรษฐกิจอย่างสร้างสรรค์ วัฒนธรรมไม่เพียงแต่เป็นสิ่งที่ควรอนุรักษ์ แต่ยังสามารถต่อยอดเชิงสร้างสรรค์ เพื่อสร้างรายได้และเสริมสร้างความเข้าใจระหว่างประเทศได้นะครับ ทั้งนี้การเข้าร่วมมหกรรมดังกล่าวยังเป็นก้าวสำคัญในการสานสัมพันธ์วัฒนธรรมไทยจีน ในวาระครบรอบ ห้าสิบ ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีน ตอกย้ำบทบาทของไทยในการใช้วัฒนธรรมเป็นพลังแห่งมิตรภาพ ความเข้าใจและความร่วมมือบนเวทีโลกอีกด้วยมาต่อกันที่ข่าวที่สองนะครับ นายประสบเรียงเงินปลัดกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวนะครับว่ากระทรวงวัฒนธรรมเตรียมเนรมิตลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ให้กลายเป็นพื้นที่สร้างสรรค์แห่งศิลปะและแรงบันดาลใจ กับงาน เจ็ดสิบ พรรษา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า มหกรรมศิลปินสร้างศิลปิน มหกรรมสุดยิ่งใหญ่เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะครับ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษาอายุ เจ็ดสิบ พรรษา พร้อมเปิดโชว์เวทีผลงานจากศิลปินแห่งชาติ ศิลปินรุ่นใหม่ และศิลปินชื่อดังระดับประเทศ ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด กันยายนนี้ครับสำหรับรายละเอียดสำคัญภายในงานนะครับ ประกอบด้วยโชว์ศิลปินแห่งชาตินะครับ อาทิการแสดงโนรา โดยอาจารย์ธรรมนิตนิคมรัตน์ ศิลปินแห่งชาติ การแสดงเพลงโคราช โดยพ่อกำปั่น ศิลปินแห่งชาติและคณะ การแสดงเพลงลำตัด โดยแม่ศรีนวลขำอาจ ศิลปินแห่งชาติ การแสดงดนตรีพื้นบ้านอีสาน โดยพ่อทรงศักดิ์ประทุมศิลป์ ศิลปินแห่งชาติ และวิทยาลัยนาฏศิลป์ร้อยเอ็ดการเสวนาสร้างแรงบันดาลใจ กระจกสองด้านของงานวรรณศิลป์ เขียนดีและขายได้ โดยคุณชมัดพรบางคมบาง ศิลปินแห่งชาติ และคุณจันทวีสมปรีดาหรือรอมแพง เจ้าของบทประพันธ์บุพเพสันนิวาส มีโชว์ศิลปินนะครับ อาทิการแสดงศิลปะวัฒนธรรม ชุดภาพงานศิลป์เงาแผ่นดิน โดยคุณมานพมีจำรัด ศิลปินศิลปาธร การแสดงชุดคชะ หรือ The Elephant โดยคุณวรรณศักดิ์ศิริล่า ศิลปินศิลปาธร โดยมีการโชว์การแสดงของเครือข่ายศิลปินอีกนะครับ อาทิการแสดงโขนลิง และการแสดงฟีโนเดอะระนาด การแสดงศิลป์สารศิลป์แผ่นดินไทย โดยเครือข่ายยุวศิลปินร่วมสมัย การแสดง Thailand The City of Treasure Thailand The City of Beauty โดยแสงสีศิลป์ การแสดงหุ่นละครเล็กโจหลุย และการแสดงโดยเครือข่ายยุวศิลปินร่วมสมัย ประกอบด้วยฟ้อนสีเวียงพิง ขวัญข้าวชาวไทย รำมโนราบูชายัน บายสีสู่ขวัญ หนุมานจับนางสุพรรณมัจฉา และลำนำเจ้าพระยาเป็นต้น ในส่วนของไฮไลท์เด็ดประจำงานนะครับ รวมศิลปินสุดปังรุ่นใหญ่และรุ่นใหม่ในงานเดียว พบกับคอนเสิร์ตและโชว์สุด exclusive จากศิลปินขวัญใจคนรุ่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมิลลิและฟีโน่ พร้อมเซอร์ไพรส์จากการแสดงเก่งน้ำปิง นักแสดงนำจากซีรีส์เขมจิราต้องรอด คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบจาก ยูบอย ทีเจ ปิดท้ายความฟินกับเสียงทรงพลังจากซานินิภาพรสำหรับเสพงานศิลป์เสริมแรงบันดาลใจภายในงานยังจัดเต็มด้วยกิจกรรมสุดสร้างสรรค์ทางนิทรรศการและเฉลิมพระเกียรตินะครับ การแสดงผลงานของศิลปินแห่งชาติ ศิลปินศิลปาธรและศิลปินพื้นบ้านจากทั่วประเทศ พร้อมกิจกรรมเวิร์กช็อปฟรีนะครับ เปิดพื้นที่โชว์ให้กับคนรุ่นใหม่ นอกจากศิลปินระดับชาติ ยังมีผลงานจากเยาวชนสุดสร้างสรรค์เข้าร่วมด้วยนะครับเป็นพื้นที่ที่ให้ศิลปินรุ่นใหม่ที่ผ่านการอบรมและคัดเลือกจาก เก้า จังหวัดทั่วประเทศ มานำเสนอผลงานแบบจัดเต็ม ทั้งงานจิตรกรรม ประติมากรรม ดนตรี ศิลปะร่วมสมัย และศิลปะพื้นบ้านบนเวทีกลางกรุง ช็อปชิมชิลกับผลิตภัณฑ์วัฒนธรรมไทยนะครับ สายช็อปไม่ควรพลาดกับโซนบูธผลิตภัณฑ์วัฒนธรรม โอท็อป ซีพอต อาหารเครื่องดื่ม และของที่ระลึกจากผู้ประกอบการวัฒนธรรมทั่วประเทศ งานนี้ได้ทั้งอิ่มท้องอิ่มใจ และอิ่มแรงบันดาลใจอย่างแน่นอนนะครับ ปักหมุดด่วนนะครับ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด กันยายนนี้ ณ ลานหน้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์กรุงเทพมหานคร งานนี้เข้าชมฟรีตลอดทั้งงาน ติดตามรายละเอียดกิจกรรมเพิ่มเติมนะครับ ได้ทางเว็บไซต์ของกระทรวงวัฒนธรรม ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ขีด คัลเจอร์ ดอท จี โอ ดอท ที เอช และทุกช่องทางโซเชียลมีเดียของกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ หรือโทรสายด่วน หนึ่งเจ็ดหกห้า ครับ มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ กระทรวงสาธารณสุขครับ เดินหน้านโยบายเพิ่มรายรับสร้างรายได้ ยกระดับบริการชู ห้า กลไกสำคัญ รองรับประกันสุขภาพเอกชนในโรงพยาบาลรัฐ เตรียมนำร่องจัดบริการคลินิกพิเศษประกันสุขภาพสมัครใจในโรงพยาบาล สามสิบห้า แห่งทั่วประเทศ ครอบคลุมทุกเขตทุกสุขภาพครับ สร้างสมดุลความมั่นคงทางการเงิน และการให้บริการประชาชนอย่างมีคุณภาพ สู่ระบบที่มีความยืดหยุ่น ยั่งยืน และตอบโจทย์ประชาชนรุ่นใหม่ ที่กระทรวงสาธารณสุขนะครับ นายแพทย์พงศธร พอกเพิ่มดี รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยนะครับว่าวันนี้ได้มีการชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนนโยบาย เพิ่มรายรับสร้างรายได้ยกระดับบริการ แก่หน่วยบริการในสังกัดทั่วประเทศ เพื่อรองรับระบบประกันสุขภาพเอกชนอย่างเป็นระบบ ซึ่งเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์สำคัญนะครับที่จะเสริมสร้างความยั่งยืนทางการเงินการคลังของหน่วยบริการสาธารณสุขของรัฐ โดยไม่กระทบของสิทธิ์ของประชาชนในระบบหลักและประกันสุขภาพอื่นๆ โดยประชาชนที่ถือประกันสุขภาพเอกชนนะครับ สามารถเลือกใช้บริการในโรงพยาบาลรัฐ พร้อมเข้าสู่ระบบเบิกจ่ายที่โปร่งใส และนำรายได้เหล่านี้กลับมาพัฒนาระบบบริการให้ดียิ่งขึ้น ทั้งนี้ครับท่านยังกล่าวต่อนะครับว่าการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวประกอบด้วย ห้า กลไกสำคัญได้แก่ หนึ่ง ตั้งคณะกรรมการขับเคลื่อนระดับชาติและระดับพื้นที่เพื่อวางยุทธศาสตร์ทิศทางและกลไกกำกับติดตามแบบบูรณาการโดยมีตัวแทนจากกรมต่างๆเข้าร่วมเป็นภาคี สอง พัฒนาพื้นที่บริการเฉพาะผู้ถือประกันสุขภาพเอกชนออกแบบพื้นที่ให้บริการที่เหมาะสมทันสมัยสะดวกและเสริมภาพลักษณ์โรงพยาบาลคุณภาพตอบโจทย์ความคาดหวังของผู้ใช้บริการกลุ่มนี้ สาม ใช้ระบบลงทะเบียนล่วงหน้าหรือว่า คิว Electronic นะครับ พัฒนาระบบแพลตฟอร์มดิจิทัลที่เชื่อมโยงกับข้อมูลการนัดหมายของผู้ป่วยถือประกันเอกชน สี่ ใช้ระบบ iClaim นะครับ เชื่อมบริษัทประกันสุขภาพเพื่อให้การเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลเป็นระบบแม่นยำและโปร่งใส ลดภาระงานเอกสาร เพิ่มประสิทธิภาพการเบิกจ่าย และ ห้า จัดทำแบบฟอร์มสำหรับแจ้งความประสงค์ใช้สิทธิประกันและรายงานค่ารักษาพยาบาล ซึ่งเป็นเครื่องมือสำคัญในการบริหารจัดการข้อมูลรายได้จากระบบประกันเอกชน ทั้งนี้ครับปัจจุบันร่างระเบียบกระทรวงสาธารณสุขว่าด้วยการจัดการคลินิกพิเศษประกันสุขภาพสมัครใจ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่ระหว่างการพิจารณาร่วมกับกรมบัญชีกลางนะครับ เพื่อเป็นกรอบทางกฎหมายในการดำเนินงานอย่างยั่งยืนในอนาคต พร้อมกันนี้ทางกระทรวงได้จัดทำแบบตรวจสอบนะครับให้กับโรงพยาบาลในสังกัดทั่วประเทศใช้ประเมินความพร้อมเบื้องต้นและสามารถแจ้งความประสงค์เข้าร่วมเป็นโรงพยาบาลนำร่องได้ทันทีซึ่งในระยะแรกมีโรงพยาบาลสนใจเข้าร่วมแล้วกว่า สามสิบห้า แห่งทั่วประเทศนะครับ ครอบคลุมทุกเขตทุกสุขภาพ สะท้อนความพร้อมของระบบบริการของภาครัฐในการเปิดรับการเปลี่ยนแปลงและมุ่งสู่ระบบสุขภาพที่แข็งแกร่งและยั่งยืน มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมและกรมควบคุมมลพิษได้ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู นะครับบูรณาการข้อมูลเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายกับยานพาหนะเพื่อแก้ไขปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ณ ห้องประชุมกรมควบคุมมลพิษโดยสาระสำคัญของความร่วมมือในครั้งนี้ครับมุ่งเน้นการแลกเปลี่ยนและเชื่อมโยงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับยานพาหนะอาทิเช่นข้อมูลทะเบียนรถใบอนุญาตขับรถการตรวจสภาพรถและการตรวจวัดมลพิษนะครับรวมถึงข้อมูลอื่นๆที่ใช้ในการติดตามตรวจสอบเพื่อจัดทำระบบฐานข้อมูลกลางสำหรับการห้ามใช้ยานพาหนะที่ไม่เป็นไปตามมาตรฐานพร้อมทางให้เจ้าของหรือผู้ครอบครองรถเนี่ยแก้ไขปรับปรุงเครื่องยนต์ให้ได้มาตรฐานนะครับเพื่อนำไปสู่การยกเลิกคำสั่งห้ามใช้งานอันหนึ่งครับความร่วมมือดังกล่าวยังครอบคลุมการพัฒนาศักยภาพบุคลากรการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านการตรวจสอบวิเคราะห์ประมวลผลรวมถึงการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆในการสนับสนุนภารกิจของทั้งสองหน่วยงานด้วยครับในด้านของนายจิรุตวิสารจิตอธิบดีกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมกล่าวนะครับว่า ในปัจจุบันยานพาหนะที่วิ่งบนท้องถนนมีส่วนก่อให้เกิดมลภาวะทั้งในเมืองทั้งมลพิษด้านควันดำฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า มลภาวะด้านเสียงจากยานพาหนะโดยกรมการขนส่งทางบกครับเป็นหน่วยงานที่มีหน้าที่ในการควบคุมกำกับดูแลระบบการขนส่งทางถนนให้มีคุณภาพและปลอดภัยวันนี้จึงได้ลงนาม เอ็ม โอ ยู ร่วมกับกรมควบคุมมลพิษในการบูรณาการข้อมูลเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในการเชื่อมโยงข้อมูลทะเบียนรถข้อมูลใบอนุญาตผลการตรวจสอบสภาพรถข้อมูลผลการตรวจวัดมลพิษและข้อมูลอื่นๆที่เป็นประโยชน์ในการตรวจสอบและติดตามผู้ครอบครองรถนะครับในการแก้ไขและปรับปรุงการปล่อยมลพิษของเครื่องยนต์ให้เป็นไปตามมาตรฐานรวมถึงข้อมูลคำสั่งการห้ามใช้ยานพาหนะและยกเลิกคำสั่งห้ามใช้ยานพาหนะโดยกรมควบคุมมลพิษจะแบ่งข้อมูลนะครับการออกคำสั่งห้ามใช้ยานพาหนะชั่วคราวการห้ามใช้ยานพาหนะเด็ดขาดการยกเลิกคำสั่งห้ามใช้ยานพาหนะผลการตรวจสอบมลพิษควันดำระดับเสียงจากยานพาหนะและข้อมูลอื่นๆเพื่อใช้เป็นข้อมูลฐานประกอบการดำเนินงานของกรมการขนส่งทางบกซึ่งคาดหวังนะครับว่าความร่วมมือในครั้งนี้จะสนับสนุนให้มีการลดมลพิษจากยานพาหนะให้ได้มากที่สุดเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของคนไทยและสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ในด้านของนางสาวปริยาพรสุวรรณเกตครับอธิบดีกรมควบคุมมลพิษกล่าวนะครับว่าการลงนาม เอ็ม โอ ยู ในครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการบูรณาการข้อมูลของภาครัฐเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบและบังคับใช้กฎหมายกับยานพาหนะซึ่งเป็นสาเหตุหลักของปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่กระทบต่อคุณภาพอากาศนะครับและสุขภาพของประชาชนโดยเฉพาะในชุมชนเขตเมืองซึ่งที่ผ่านมาการตรวจสอบรถที่ปล่อยมลพิษเกินมาตรฐานยังคงประสบอุปสรรคในการบังคับใช้กฎหมายกับเจ้าของหรือผู้ครอบครองรถอยู่การบูรณาการข้อมูลครั้งนี้จะช่วยให้เกิดระบบฐานข้อมูลสำหรับการติดตามตรวจสอบและสั่งห้ามใช้ยานพาหนะพร้อมทั้งสนับสนุนการกำหนดมาตรการแก้ไขให้กับเจ้าของรถในการปรับปรุงเครื่องยนต์ให้เป็นไปตามมาตรฐานนะครับทั้งนี้ความร่วมมือดังกล่าวยังช่วยสนับสนุนการจัดทำแผนงานเชิงนโยบายการประเมินสถานการณ์การวิเคราะห์พื้นที่เสี่ยงเพื่อให้การแก้ปัญหามีประสิทธิผลอีกทั้งยังเป็นโอกาสในการพัฒนาศักยภาพบุคลากรและการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ร่วมกันซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยควบคุมและลดปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า แต่ยังเป็นกลไกสำคัญในการบูรณาการการทำงานของหน่วยงานภาครัฐเพื่อยกระดับคุณภาพสิ่งแวดล้อมและสุขภาพของประชาชนอย่างยั่งยืน มาต่อกันที่ข่าวต่อไปนะครับ แพทย์ไต้หวันเผยนะครับว่าการหาวไม่ใช่แค่ง่วง แต่เป็นสัญญาณเตือนสี่โรคร้ายแรง หากมีอาการอื่นๆร่วม เตือนอุทาหรณ์คนหาวล้มหมดสติจนดับสลดมาแล้วนะครับ กระแสไวรัลในโลกออนไลน์กำลังให้ความสนใจกับกรณีทางแพทย์ที่เมืองเกาสงประเทศไต้หวันนะครับ มีชายวัย ห้าสิบห้า ปีอดีตตำรวจครับ เกิดล้มหมดสติและเสียชีวิตกระทันหัน หลังหาวที่ร้านสะดวกซื้อ เหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความตระหนกในสังคมอย่างมากนะครับ ดอกเตอร์หวงเซียนครับ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญเตือนนะครับว่า แม้การหาวจะเป็นปฏิกิริยาทางร่างกายตามปกติ แต่หากเกิดผิดปกติมากเกินไป และมีอาการร่วมอื่นๆนะครับ เช่น มีอาการเวียนศีรษะ เจ็บหน้าอก ใจสั่น หรือแขนขาอ่อนแรง ควรรีบระวัง เพราะอาจเป็นสัญญาณของโรคร้ายแรงนะครับ โดยแพทย์ได้อธิบายเพิ่มเติมนะครับว่าการหาวเป็นกลไกที่สมองใช้ปรับสมดุล เมื่อสมองต้องการลดอุณหภูมิ มีปัญหาการแลกเปลี่ยนออกซิเจน หรือสารสื่อประสาทอย่างโดพามีน เซโรโทนิน และอะเซโทนินนะครับ ที่ทำงานผิดปกติ การหาวจึงเปรียบเสมือนปุ่มรีเซ็ต ช่วยให้สมองกลับมาสมดุลชั่วคราว ดังนั้นการหาวไม่ใช่แสดงถึงความง่วงหรือเบื่อ แต่บางครั้งเป็นสัญญาณเตือนสุขภาพที่ไม่ควรมองข้าม โดยโรคนี้นะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับอาการหาวที่ผิดปกติ เราจะแบ่งได้เป็น สี่ กลุ่มนะครับ ได้แก่ หนึ่ง ครับ โรคระบบประสาท เช่น โรคหลอดเลือดสมอง โดยเฉพาะที่กระทบก้านสมอง โรคปลอกประสาทเสื่อมแข็ง รวมถึงผู้ป่วยบางรายนะครับ ที่มีอาการลมชักหรือไมเกรน อาจแสดงอาการหาวติดๆกันเป็นสัญญาณเริ่มต้น สอง ครับ โรคหัวใจและหลอดเลือด เช่น กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือเจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจขาดเลือดนะครับโดยผู้ป่วยบางรายมีอาการหาวเพราะว่าเส้นประสาทเวกัสถูกกระตุ้น โดยมีรายงานผู้ป่วยโรคเนี่ยแบ่งชั้นหลอดเลือดใหญ่ก็มีอาการหาวก่อนเกิดเหตุเช่นกันนะครับ สาม ครับ โรคตับและเมตาบอลิซึม เช่นผู้ป่วยโรคตับอักเสบหรือตับแข็ง มักจะอ่อนเพลียและหาวบ่อย ขณะที่ผู้ป่วยเบาหวานในภาวะน้ำตาลในเลือดต่ำ สมองขาดพลังงานก็อาจจะมีอาการหาวถี่ได้เช่นกันนะครับ ทั้งนี้ครับผลข้างเคียงจากยาหรือโรคทางจิตเวชก็มีโอกาสนะครับ เช่น ยาต้านซึมเศร้าบางชนิดนะครับ อาจทำให้ผู้ป่วยหาวต่อเนื่อง หรือมีภาวะที่วิตกกังวลหรือซึมเศร้า จากความผิดปกติของระบบสารสื่อประสาท ก็อาจจะมีอาการคล้ายนี้เช่นกันนะครับ โดยแพทย์ย้ำนะครับว่าโดยทั่วไปการหาวถือเป็นเรื่องปกติ แต่หากมีอาการผิดปกติร่วมกันนะครับ เช่น เวียนศีรษะ เจ็บหน้าอก ใจสั่น หรือแขนขาอ่อนแรง ต้องไม่ละเลยนะครับ เพราะว่าอาจจะเกี่ยวกับโรคสมอง หัวใจ เมตาบอลิซึม หรือแม้แต่โรคทางจิตเวช ก็ควรจะต้องรีบพบแพทย์นะครับ เพื่อตรวจวินิจฉัยและรักษาโดยเร็ว ก่อนจะพลาดช่วงโอกาสทองของการรักษาครับ มาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายนะครับ เปิดจุดเช็คอินใหม่นะครับ ม่านน้ำล้นสปินเวย์ครับ อ่างเก็บน้ำหลุบหนองบอที่จังหวัดยโสธรนะครับ โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่อง ทำให้ปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำหลุบหนองบอล้นสปินเวย์นะครับ ไหลลงท้ายอ่าง ผ่านลานหิน กลายเป็นน้ำตกสวยงาม ทำให้เกิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ เหมาะแก่การพักผ่อน สัมผัสใกล้ชิดธรรมชาติ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาในพื้นที่ของจังหวัดยโสธร มีฝนตกลงมาทุกวันอย่างต่อเนื่องนะครับ ส่งผลให้มีปริมาณน้ำไหลเข้าอ่างเก็บน้ำต่างๆ ในพื้นที่มากขึ้น โดยเฉพาะที่อ่างเก็บน้ำหลุบหนองบอ ตั้งอยู่ที่บริเวณเทือกเขาภูคำพระยโสธรนะครับ ซึ่งเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็ก ทำให้ปริมาณน้ำล้นสปริงเวย์ครับ ไหลลงสู่ท้ายอ่าง โดยที่มีผ่านลาดหินกว้างนะครับ ลดหลั่นจนไปยังเห็นเป็นม่านน้ำสวยงาม จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่แห่งใหม่ของอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธร เหมาะที่จะเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ ได้สัมผัสธรรมชาติอย่างใกล้ชิด และเป็นจุดถ่ายภาพเช็คอินสำหรับคนที่ชื่นชอบสายน้ำและธรรมชาติ นอกจากนี้ครับยังสามารถที่จะลงเล่นน้ำได้อย่างปลอดภัยนะครับ เนื่องจากระดับน้ำเนี่ยไม่ลึกมาก ส่วนใหญ่จะเป็นลานหินกว้างและแอ่งน้ำเล็กๆนะครับ ที่มีสายน้ำไหลผ่าน เป็นลานหินเป็นระยะทางยาวกว่า หนึ่งร้อย เมตร ที่น่าสนใจของชาวบ้านในพื้นที่ ทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาวและหลายครอบครัว ต่างก็พาบุตรหลานไปเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานช่วงนี้นะครับ โดยเฉพาะในช่วงของวันหยุดเสาร์อาทิตย์ มักจะมีชาวบ้านในพื้นที่และผู้ที่สนใจ พากันเข้าไปเยี่ยมชมนั่งเล่น สัมผัสธรรมชาติท่ามกลางสายน้ำที่เย็นสบายกันเป็นจำนวนมากนะครับ ทั้งนี้ในส่วนของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำน้ำสร้างกล่าวนะครับว่าบริเวณท้ายอ่างเก็บน้ำหลุบหนองนอบริเวณแห่งนี้เนี่ยเป็นที่ที่เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แต่คนมักจะไม่ค่อยรู้จักว่าจะมีน้ำไหลผ่านด้วยที่เป็นปกติในช่วงฤดูฝนเนี่ยจะเป็นทุกปีนะครับ โดยในขณะนี้ได้มีการจัดเตรียมห้องสุขารองรับนักท่องเที่ยว และผู้ที่สนใจเนี่ยเข้าไปเยี่ยมชมได้ไว้เพียงพอแล้ว ซึ่งหลังจากนี้ถ้าหากมีนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้น ก็จะจัดเจ้าหน้าที่อปพรนะครับ และผู้นำชุมชนมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัย และอำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวที่สนใจด้วยนะครับแต่ก็อยากขอความร่วมมือให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ เพราะว่าขยะที่ถือมาก็ถือกลับไปด้วย เพื่อความสวยงามของธรรมชาตินะครับ จึงขอเชิญชวนให้นักท่องเที่ยวหรือผู้ที่สนใจเข้าไปเยี่ยมชมและเล่นน้ำได้ในทุกช่วงเวลานี้นะครับ คุณผู้ฟังครับและทั้งหมดนี้คือรายการเปิดคลื่นคุยข่าวโดยกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ต้องการฟังรายการย้อนหลังสามารถรับฟังได้ที่ YouTube Podcast กองบัญชาการกองทัพไทย สำหรับวันนี้ผมณัฐพงษ์บุญเลี้ยงและทีมงานต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ